People over here.
It looks like some people are here
คล้ายๆเนี่ยเคส พี่เคยได้ยินนะ อิกลูเออ
I don't know if we go in that place.
เขาทำด้วยเปลือกไม้
But this is a very small example of a home. It can only comfortably fit 15 people. Historically, you see families reaching 60 to 100 people, and that's because you're living with your entire, depending on how large your family is, that would obviously determine how large your house would
มีช่องระบายอากาศด้วย
Those large houses can easily away from the coast, so that you have a little bit more protection amongst the old growth tree forest. And just have it here because we didn't want to make anyone walk 1 to 5 miles inland to go see it. So just for proximity, but everything outside of this home is representative of what a warm weather home site would look like for a Wampanoag family of 5 to 7 people. But again, you're living
อ๋อนี่เขาก็มาปลูก
เออก็ใช้เหมือน
คือบ้านหลังแรกนี่คือบ้านหลังแรกใช่ไหม
เออก็ใช้แบบชีวิตเหมือนในนี่จริงๆอ่ะเหมือนตอน
ปลูกอะไรอ๋อปลูกข้าวโพดเหรอนี่คือข้าวโพด
ใช่เขาพูดถึงเขาชอบกินข้าวโพดกัน
เนี่ยคือเขาปลูกข้าวโพด
ใช่ ก็ต้องคือการปรุงอาหารดูที่ปรุงอาหารแน่เลยเออ
เคสอันนี้คือที่อะไรปรุงอาหารเหรอ อันนี้คือครัวเหรอคะ Kitchen right? Kitchen.
Yeah. Actually, in August, it's when all of your food is just starting to pop up and
หิวเหรอ
Yeah.
อ่ะ
so the
ถามเขามีอะไรกินบ้าง
is
Actually, it's like
so it's like this big, like, it's sometimes called the Sweet Corn Festival. It's a really big celebration.
What's in the soup?
Yeah, so I am making
Turkey soup?
What kind of turkey soup?
Yeah, so I roasted it yesterday, and in here I have got some wild onion, garlic, pepper seed, and cranberries.
Oh, you put cranberry.
Yeah, nice bit of sweetness.
Not the turkey soup. Not the Turkish soup. Turkey soup is the different.
Turkey
I mean, I'm Turkish, so <laughs> Turkish soup is a little
bird, chicken, duck. <laughs>
that's
Not.
นี่มันเป็นสวน
Parts of this one, yeah, that helped to keep the weight of the. Yeah, these are both ocean boats.
เอ๊ะนั่นคืออะไรคะ
Yeah, this is also an ocean boat. So the ocean boats are the made of
เรือเหรอเรือเรือ
a whole tree trunk, whereas the ones for the river are made of birch.
เรือจริงๆ ด้วยค่ะ ตรงนี้ธรรมดาไม่มีอะไรต้องตำข้าวแน่เลยต้องตำ
พี่ว่า มันเกิดจากหนูหิวแหละ
ไม่ใช่
อะไรอะไรมันเรื่องการทำอาหารหมด
แต่ละอย่างแต่คนบอกว่า
ไม่มันดูแล้วไม่น่าจะลอยได้มันหนักดูหนักมากอ่ะ
ก็เขาก็ burn ไปจนกว่ามันจะ
เราเจอชาวเมืองแล้ว
นี่
ไปก็ที่ฝ่ายตอนนี้สวยเลย
ไปไหนแล้ว
อันนี้เป็นช็อปใช่ไหม
ไม่อยากให้
มีกระปุกออมสินด้วยเขาสะสมเงินตั้งแต่สมัยนั้นเลย เฮ้ยงานก็สวยนะงานดินเผา ขายสินะก็เป็นช็อปอ่ะเขาต้องขาย
ไม่ขายเขา
ขาย
พี่คนเดียว
เอ้า พี่ไม่ซื้อหรอกกระเบื้องแตกแน่ๆ เออชุดนี้เป็น
โอ้ชุดนี้เท่ดีนะพี่เหมือนแบบทิเบตอะทิเบเทียน
กันหนาวแน่นอน มันมีความเป็นแบบชาวพื้นเมืองนะ
เหมือนรถม้ารถเกวียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เสื้อผ้าเขาง่ายมากคนหนึ่งมีเสื้อผ้าไม่เกิน5 ชุดอะ
เออ
ประมาณนั้นนะคะ ใช่หนูเคยไปเที่ยวชมหมู่บ้านเขาด้วย
อันนี้เป็น ศูนย์แสดง ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพรีเมา นิวอังกฤษ นะที่เข้ามาอยู่
กลุ่มแรก
พื้นที่แรกกลุ่มแรกเนี่ยติดทะเลเลยด้านนู้น
ที่ออกมาเขาก็ปลูกบ้านกันเลย วิถีชีวิตคนกลุ่มแรกที่มา
สัมผัสกับ ชีวิตความเป็นอยู่ เมื่อ100 กว่าปีแล้ว หลังนี้ของชาวพื้นเมืองฮะ เหมือนอิกลู ใช่เหมือน โรงนา โรงนา เก็บฟางเก็บ ไม่รู้นะพี่เดาเอายังไม่เห็นข้างใน อ๋อ อาจจะเป็นที่ชุมนุม ข้างบนมีอะไร
ที่นี่
อ๋อไว้ป้องกันตัวเอง
เหมือนเป็นป้อม
เออ เสื้อเกราะ โอ้น่ารัก
นี่ไงดู
มันเป็นป้อมปราการ อ๋อเนี่ยใช่ใช่ข้างล่างก็ทำลูกกระสุนอยู่ เออเห็นรอยลูก อ๋อ
อ๋อมันเป็นป้อมปราการ
สรุป ยิงไม่พ้น หล่นโดนลูกบ้านตัวเองจบค่ะ
ป้อมปราบศัตรูพืช
แต่หนูว่าเขาปกติบ้านพวกนี้ไม่น่าจะอยู่ตรงเนี้ย
นี่ ชุม
มันต้องอยู่ข้างในไปอีกเนาะ
ชน
แต่
เฮ้ย
อันนี้ต้องเป็นด่านแรก
เหรอแต่จริงๆอ่ะพี่
จริงเพราะบ้านที่เราเข้าไปนั่งตะเกียค่ะจริงๆต้องอยู่ห่างแม่น้ำไปอีก5 ไมล์นะเขายกมาไว้ให้ใกล้ๆเฉยๆ
เหรออ๋อเขามาสร้างใหม่ อ๋อ นู่น
ตกลงเราจะเรียกเขาว่าอะไร
Pilgrim
พิลกริมเหรอ
Pilgrim มา Pilgrim
ป้อมปืน ใหญ่ในสมัยก่อน ครับนี่เรามาชมหมู่บ้าน อะไรนะ
เนี่ยต้องยืนตรงนี้แล้วถ่ายลงไป
พิลกริม
Pilgrim
พิลกริม เฮ้ยสวยนะเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นจุดถ่ายรูป
น่าจะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะเมื่อกี้หนูเห็นมันมี
อาจจะเป็นยุ้งข้าว แล้ว มัน
It's like for the animals.
For animal อ๋อ and it how animal
It's like a chicken maybe.
Chicken chicken home
Because every culture is like if it's the chicken, they have to build up this kind of thing.
อ๋อ อ๋อ Oh so cute เออใช่ใช่เหมือนพวกต้นอ้อเออ พูดถูก Small house
Oh,
เออ
people.
It was like protect the stomach. Are you making soup?
Some to make bread with.
Some? Oh, right.
And I've just finished boiling up a rabbit in the.
Ooh.
See?
Is the rabbit?
Ooh.
Mm-hmm.
Oh, you know that the rabbit is meat is very delicious.
Oh, yes, it is.
Actually, yeah. The first one in the world is the deer. Second one is coming to the rabbit.
I'm going to fry it in the meat in butter
Oh.
and then make a sauce with the fat.
อ๋อ มันอร่อยนะ
บ่นชอบอยู่ชอบอะไรหลังเล็กๆไม่ต่อกับ
เออมันน่ารักดีนะ
ในนี้คืออะไรเอ่ย
คือแบบด้วยทรง
Rose Garden Door
อะไรล่ะ เป็นหลังบ้านหน่อย ดูที่ปลูกอะไรกันเลี้ยงอะไรกัน เฮ้ยตอนนั้นก็ต้องมีผักบุ้งอันนี้กวางตุ้ง
แสดงว่าเขาต้องเอาเมล็ดพันธุ์มา
เฮ้ยเคสต้นที่เคสบอกว่าเหมือนใบเมเปิลพี่รู้แล้วมันคืออะไรมันคือ cotton มันคือแบบฝ้าย
หรอ
เออพี่จำใบมันได้ นี่ก็มีปลูกพริกนะฮะนี่สะระแหน่ อันนี้น่าก็จะเป็นถั่วฝักยาว นี่โรสแมรี่หาว่าเมาส์นี่
You like it and she
เอ๊ะ
เออ เออเออเออไม่มดไม่มด
เก๋เนาะ
อืม
Yeah, everybody has it. There's a shield.
Yeah, so it mean the guy live here, he's a soldier.
ต้องมีสัตว์ร้ายเยอะแน่เลยเขาไม่ใส่ป้องกันหมี
ไม่ใช่ละค่ะพี่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ได้ป้องกันคอตรงไหนเลยนะคะ
You have to sit here.
เอ อ
You can
ฟอร์เบรกนะฟอร์เบรก
Yeah, take a break. We can see.
ฮะเกาหลี
Oh, this one is the armor. Yeah,
โนนะ
because
มาเราสูงก็เอามา
ต้องเอามา
เก้าอี้เนี่ยไม่ได้มาสร้างนี่หรอไม่หรอกเขาเอามา
หนูว่าไม้เขาหานี่ได้
เขาต้องขนอะไรลงเรือมาบ้างเหรอ
คนสร้างมา
เนี่ยงานอย่างเงี้ยนี่เนี่ย
เราไปดู
มันมาทำที่
เดี๋ยวเราไปดูในเรือพี่
กระโถนเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูใน
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจริงเหมือนห้องน้ำ
You can sit here in
No, but they have the kids
babies.
เล่นรูมเบบี้
And they have the
like over there.
เย้เย้เย้
Yeah.
babies and then put in here in the legs.
Oh,
เก้าอี้เด็ก
It's a king baby.
King baby อ๋อ King baby
it's a baby.
นี่ไง แต่ชอบลายกระเบื้องนั้นเหมือนดินเลย
เหมือนมากนะคะ
เหมือนมากเลย นี่ส่วนครัวส่วนครัวน้อย
อ้าวชาวบ้านเป็นไหนกันสามคนนั้นน่ะ
มันเริ่มมาจากอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ อ๋อ
โมอยากกลับบ้านนะคะ
หมายถึงว่าขี่กลับเหรอ
จะเอาไม่ใช่ละ
เช็คกับพริกนิดนึงเช็ค
เฮ้ยดูหลังนี้แล้วนะพี่ดูแล้วเป็นแบบ Young Cooper อ่ะเพิ่งจบมาเป็นแบบ work อะไรนะ first job อะไรเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเพิ่งจบแล้วเริ่มทำงานเหรอพี่ อะไรนะ
พวกอยู่ด้วยกันก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เรียกว่าอะไร
เขาสิ
เขาจะนอนแล้ว
มันกำลังสร้างตัว
เออหลังเล็ก
เล็ก เมื่อกี้นี่ต้องเป็นท่านละเพราะว่ามีโต๊ะทำงาน
เพดานสูงดูแบบ
เออไม่อึดอัดเท่าเมื่อกี้นะ
เขาก็มีบ้านหลายทรง
เป็นวิวัฒนาการของเขา
มีบ้านหลายทรงอันนี้อะไรก่อน
อืม
นี่อะไรขวานเหรอ
มันน่าคันธนู
ไอ้คันไถคาดคันไถ
จินตนาการสูง
เอาจริงๆเทียมเกวียนเทียม
พี่เต๋าหนูว่าพี่เต๋าควรจะ
มีอะไรมีล่าม
มี something สักอย่างกับโมตี้เอาไว้คุยกัน
เฮ้ยชวนนุชดีไปบ้านเขา แต่เก้าอี้
ผู้ชายจะชอบมีโต๊ะทำงาน
อ๋อ
เต็มเท้า
อันนี้
อยู่เป็นครอบครัวแล้ว
บ้านอาหารบ้านอาหาร
มีลูกอยู่
อะไร
โอ้มีครัว
โอ้มีเครื่องทรมานคนด้วย
ว้าว
ไม่ใช่
ใช่แล้ว
เขาไว้ห้อยเนื้อสัตว์
โถนั่นต้องเป็นที่ฉี่แน่นอน
คิดได้
เป็นห้องน้ำ
คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้มีอันนี้
จ้าจ้าจ้าไอใส่กาแฟชาชา ใส่ชาร้อนๆ
นี่
ชีวิตความเป็นอยู่นะฮะของ ชาวอังกฤษกลุ่มแรกที่เข้ามา ที่อเมริกาที่ เพียมอนต์ แมสซาชูเซตส์
Plimoth Patuxet คือกลุ่มพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตในเมืองพลีมัธ รัฐแมสซาชูเซตส์ ก่อตั้งขึ้นในปี 1947 เดิมชื่อ พลีมัธพลานเทชั่น โดยจำลองการตั้งถิ่นฐานดั้งเดิมของอาณานิคมพลีมัธที่ก่อตั้งในศตวรรษที่ 17 โดยอาณานิคมของอังกฤษซึ่งกลายเป็นที่รู้จักในนามผู้แสวงบุญ พวกเขาเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆที่อพยพมาอเมริกาเพื่อขอแยกศาสนาจากคริสตจักรแห่งอังกฤษหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายบริหาร การสนับสนุน เงินช่วยเหลือ และอาสาสมัครสองการพักผ่อนหย่อนใจนี้อิงจากบันทึกทั้งมือหนึ่งและมือสอง เรื่องราว บทความ ตลอดจนภาพวาด และสิ่งประดิษฐ์ในยุคนั้น 3 และพิพิธภัณฑ์ดำเนินการวิจัย และให้ทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการขุดค้นทางโบราณคดีทางประวัติศาสตร์ และการดูแลจัดการทางใน และต่างประเทศ 4 ในส่วนหมู่บ้านอังกฤษของพิพิธภัณฑ์ ล่ามบุคคลที่หนึ่งที่ผ่านการฝึกอบรมประวัติศาสตร์ ที่ผ่านการฝึกอบรมจะพูดกระทำ
เอาเหรอ ทำไมหนูรู้อ่ะ
และแต่งกายอย่างเหมาะสมในช่วงเวลาดังกล่าวมีปฏิสัมพันธ์กับผู้มาเยือนโดยการตอบคำถามอภิปรายเกี่ยวกับชีวิต
อ๋อจะมีชั้นลอยฮะ เออเว้ย เอ้ย ไหนไม่เห็นบันไดไม่มีเออมีว่ะมี
และมุมมองของพวกเขาและมีส่วนร่วมในงานต่างๆ
อ๋อนี่บันไดอยู่นี่
เช่นการประกอบอาหาร
อยาก
การปลูก และการเลี้ยงสัตว์ ล่ามบุคคลที่ 3 สมัยใหม่ ตอบคำถามของแขกที่ล่ามคนแรกไม่สามารถทำได้
ได้แต่บันไดลิงนะ
หมู่บ้านอังกฤษเป็นตัวแทนของปี 1627 ตลอดช่วงฤดูกาลของพิพิธภัณฑ์ซึ่งเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนแสดงให้เห็นชีวิตประจำวัน
ได้ ทำไมเรียก First Winter นะ
และกิจกรรมตามฤดูกาลในเดือนพฤศจิกายน
อ๋อเหรอ
หมู่บ้านอังกฤษมักแสดงถึงปี
อ๋อ พี่ก็เกือบตายแล้วนะ
1621 ซึ่งเป็นปีวันขอบคุณพระเจ้าครั้งแรกที่จัดขึ้นในอาณานิคมพลีมัธ
อืม พระเจ้าเลือกแล้ว หลังนี้ไงพี่ เฮ้ยหลังนี้ก็ไซส์นี้ก็ดีนะเกต วูดดี้ดูดิ
อะไรอ่ะ นี่จะหาสร้างบ้านเหรอคะ
เออ ไซส์ขนาดนี้
อยู่คนเดียวนะคะ
เฮ้ยจริงๆพื้นที่มันใช้เท่ากับหนึ่งสตูดิโอของคอนโดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่โอเคใช้คำนี้แหละถูกละ
เออ อ่า
ก็คือเข้ามาปุ๊บ
เอาไหมลุง
มีห้องนอนมีห้องครัวเล็กๆมีโต๊ะกินข้าว
เออ
มีแล้วมีบ้านแล้ว
แล้วดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องกวาดพื้นด้วยฮะ
เพิ่ม
นี่ฮะพื้นแบบธรรมชาติ
The Children Discovery เป็นที่เล่นเด็ก
อ๋อเพกาวเพกาว
เออเป็นแบบ Discover Center เป็นแบบ
เป็นเนสซอรี่
Children Discovery Center All Age Now welcome here Feel free ที่เขาที่ให้เด็กมาลองเล่นของเล่นมาลองแต่งชุด
อ๋อ โรงเรียนอนุบาล
ใช่ไม่ ที่เนี่ยเขาสร้างมาให้เนี่ยมีเซตอาหารบนโต๊ะเขาประมาณนี้
ไม่ อ๋อเขากินล็อบสเตอร์ทุกวันเลยเหรอ
เขารวยค่ะพี่
I want a
เออไม่ได้เลี้ยงหมูนะหมูเขาซื้อเอา
<laughs>
หมูเขาซื้อมาจากเวลาเรือมาเทียบท่า
อ๋อเหรอ คงสัตว์ใหญ่คงยังไม่ได้เลี้ยงอะนะแรกๆชอบเวลาแสงมันลอดลงไปอย่างเงี้ย มันดูแบบเออ ไอเดียดีมากเลย โอ้โหนี่ไง ปล่องไฟ เขาทำฟืน
ทำอะไรหรอ
เขาโชว์วิธีการทำไม้ อ๋อไปเริ่มเลยนะนี่วิ่งกระต่ายกระต่ายกระต่าย ซูชิกระต่ายเหรอ
I think so.
Do any of you butcher much?
Occasionally.
Yeah, I never really had to before I came here. I come from London, so I could just go to the market, go to the butcher and get what I needed already made for me. But here we've got to hunt for our own flesh. London butcher it ourselves. Yeah, the skin of a coney comes apart very easily. Mm-hmm.
ชอบหลังคา ทำด้วยแบบ กกหรืออะไรสักอย่าง แค่พี่ไทย สาธารณะ
ถังขยะ
ที่เก้าอย่างเงี้ย
<laughs> ตลก <laughs>
ตรงนั้นเหมือนเป็นการแสดงของ การใช้ชีวิต ของชาว Pilgrim
Pilgrim
ที่ตอนมันอยู่ใหม่ๆมีการทำดินเผาทอผ้า
Pilgrim คือใคร
เป็นชนกลุ่มแรก ชนกลุ่มแรกที่นี่อันนี้เป็น บ้านน้อย ทำจากเปลือกไม้ คล้ายๆเป็นที่ชุมนุม ผิงเตากัน แล้วก็มี แคร่วางข้างๆสองข้าง
Quarter แล้วก็1 เซนค่ะ ใช่แล้ว
เพื่อเหรียญที่ระลึก น่ารักอ่ะนี่
ได้แล้วอะไรเอ่ยเดี๋ยวช้าๆค่ะแป๊บนึง
มันมี
นิ่งๆนิ่งๆ ไอ
It's got four types นะ
โอเค